你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起学习中文。วันนี้เราไปเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ โอเค เด็กๆ เอาหนังสือออกมานะคะ โอเค งั้นเราวันนี้เรียนบทที่ห้านะคะเด็กๆ第五课韵母เสียงสระนะคะ韵母โอเค มาอ่านตามเราเลย温温温棍棍晕晕云云โอเค ทุกคนตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่สามสิบเอ็ดเรียนรู้พิงยินด้วยรูปภาพ看图学拼音เปิดหนังสือถึงหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดโอเค เปิดยังเด็กๆ โอเค อ่านตามเราชื่อเลยนะ เรียนพิงยินเลยนะ อันนี้เป็นสระก่อนนะ温温棍棍โอเค เรามาเรียนพิงยินเลยเตอวนตวนเตอวนตวนเทวนทวนเทวนทวนเลวนลวนเลวนลวนเกวนกวนเกวนกวนเควนควนเควนควนเฮวนฮวนเฮวนฮวน真棒โอเค เรามาดูอันที่สองนะคะยุนยุนหยุนหยุนเรามาดูพิงยินเลย ตามเราชนะจียุนจุนจียุนจุนชียุนชุนชียุนชุนซียุนชุนซียุนชุนถึงที่นี่แล้วเด็กๆอาจจะงงนิดหน่อยใช่ไหมเด็กๆมาดู ตัวยุนอ่าตัวยุนจะมีตาใช่ไหมตัวยุนจะมีตาอยู่ข้างบนนี่มีสองจุด เขียนแบบนี้ใช่ไหมมีตาอยู่ข้างบนสองจุด อ่านว่า ยุน ยุนใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าตัวเวน ตัวเวนที่นี่ ไม่มีสองจุดใช่ไหมไม่มีสองจุดอ่าไม่มีสองจุดจะอ่านว่า เวนใช่ไหมอันนี้อ่านว่าเวน แล้วก็ พิงยินตัวนี้ไม่มีสองจุดอ่านว่าเวนเตอเวนตวนใช่ไหมเธอเวนทวนเลเวนลวนเกเวนกวนเคเวนควนเฮเวนฮวน ไม่มีสองจุดใช่ไหมอ่านว่าเวน งั้นมีสองจุดอ่านว่ายุน งั้นทำไมที่นี่สองจุดหายไปนะเด็กๆดูใช่ไหมเด็กๆงงใช่ไหมงงไหมจริงๆอ่านว่ายุนจียุนจุนต้องมีสองจุดใช่ไหมเด็กๆจียุนจุนอ่าต้องมีแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เป็นพิเศษอ่าเมื่อตัว G กับตัว Q กับตัว C อันนี้ตัว G T C พินยินนะเมื่อตัว G ตัว T ตัว C G T C เมื่อสามตัวนี้ เวลาพิมพ์กับตัว U ตัว U อ่าตัว U ต้องลบจุดไป ซึ่งเมื่อกี้เด็กๆจะไม่เห็นจุดเลยอันนี้เป็นพิเศษนะคะเป็นพินยินพิเศษอืม โอเค จะไม่มีจุดเลยงั้นต่อไปเด็กๆเห็นว่าเมื่อตัว G ตัว T ตัว C พิมพ์กับตัว U จะไม่มีจุดแต่ไม่อ่านว่าวนนะอ่านว่า U โอเคนะคะเด็กๆเข้าใจไหม ถ้าอันนี้ยากเดี๋ยวเราชื่อไปถึงโรงเรียนเราชื่อค่อยอธิบายให้ชัดเจนอีกรอบนะคะตอนนี้เด็กๆจำไว้ก่อนนะคะเมื่อตัว G ตัว T ตัว C พิมพ์กับตัว U ต้องลบจุดไปไม่มีจุดนะคะเป็นพิเศษโอเคมาอันนี้อ่านตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ G ยุนจุน T ยุนชุน C ยุนชุน <laughs> เก่งมากเลยเจินปัง ต่อไปเรามาดูคำศัพท์นะคะเด็กๆเชิง词คำศัพท์นะคะ โอเคเรามาดูอันนี้เลยอ่านตามเหล่าชื่อนะเด็กๆอ่านตามเหล่าชื่อ军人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 คือทหารอ่าทหารนะคะอ่านตามเหล่าชื่อหนึ่งรอบ军人真棒ตาม老师นะ一群牛一群牛一群牛แปลว่าฝูงวัวฝูงวัวอ่านตามเราสิหนึ่งรอบนะ一群牛真棒跟老师读อ่านตาม老师นะ云云云云คือเมฆอ่าตามเราสิหนึ่งรอบนะ云真棒อ่านตาม老师นะ找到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 แปลว่าพบหาพบก็คือหาเจอแล้วอย่างเช่น老师อย่างเช่นเด็กๆไปไปแอบ老师ใช่ไหม老师หาเจอเด็กๆแล้ว找到了อืมหาเจอแล้วอืมหาพบแล้วพบนะคะโอเคตาม老师อ่านอีกหนึ่งรอบ找到找到真棒โอเคตาม老师นะคะ敬礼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 แปลว่าทำความเคารพอ่าอันนี้อยู่ในเมืองจีนนะทำความเคารพอาจจะเอามือยกถึงสูงหัวก็ได้หรือว่าเท่ากับหัวก็ได้อันนี้คือทำความเคารพ敬礼อยู่ในเมืองจีนทำความเคารพแบบนี้นะคะอืม敬礼敬礼โอเค真棒ตาม老师นะ握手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 แปลว่าจับมือทักทายอืมจับมือทักทายเวลาเราเจอเพื่อนเราก็จับมือทักทายอ่ะ握手อ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ握手真棒跟老师读อ่านตาม老师นะ好朋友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 เพื่อนรักอ่าโอเคตามเราสิหนึ่งรอบนะ好朋友真棒โอเคเรามาดูกิจกรรมนะกิจกรรมเกี่ยวกับเมื่อกี้คำศัพท์เออเรามาดูอันนี้ก่อนนะสีแดงก่อนก็ได้สีแดงอันนี้นะลูกบอลสีแดงข้างในลูกบอลสีแดงเขียนว่า一群牛一群牛โอเค งั้นเรามาดูอันนี้นะคะ อืม เรามาดู一群牛อยู่ไหน อ่า อยู่นี่ โอเค ต่อไป เรามาดูนี่นะคะ เรามาดูสีม่วง สีม่วงนะ ก้วน ก้วน อืม ก้วน โอเค ก้วน ต่อไปเรามาดูสีชมพูนี้นะหยุนหยุนหยุนรูปไหนนะคะหยุนอ่าเรามาดูนี่หยุนอืมหยุน ต่อไปเรามาดู军人军人อ่ารูปนี้ เด็กๆกิจกรรมอันนี้อยู่หน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะ อืม โอเค ต่อไปเราจะสอนหนังสือหน้าที่สามสิบหกฝึกเขียนตัวอักษรจีนนะคะ อืม เปิดหนังสือถึงหน้าที่สามสิบหกค่ะเด็กๆ เปิดถึงยังหนังสือหน้าที่สามสิบหกนะคะเราชื่อจะสอนฝึกเขียนตัวอักษรจีนแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองนะคะ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สอง เปิดหนังสือหน้าที่สามสิบหกอืมสามสิบหกนะคะ ต่อไปเรามาดูคำนี้อ่านว่าหยุน อืมหยุนคือแม่ใช่ไหมหยุน เรามาดูมีกี่ขีดนะ一二三四สี่ขีดอ่าหยุนมีสี่ขีดนะคะ งั้นทุกคนมาอ่านตามเรามาเขียนตามเราชื่ออ่านตามเราชื่อด้วยนะคะ ขีดที่หนึ่งเรียกว่า หง หง ขีดที่สองเรียกว่าเหิงเหิงเหมือนกันเลยแค่เหิงขีดที่หนึ่งสั้นกว่า ขีดที่สองยาวกว่าเหิง เหิง ต่อไปขีดที่สามนะคะเพียเจอ ขีดที่สามนี่ชื่อว่าเพียเจอ เพียเจอ ขีดที่สี่ชื่อว่าเตียน เตียน โอเค ทุกคนมาเขียนตามเราช่วยอีกหนึ่งรอบนะคะเหิงเหิงเพียเจอเตียนเราชื่อเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ โอเคคำนี้อ่านว่าหยุน หยุน 真棒ต่อไปคำนี้อ่านว่าเจ้า ใช่ไหมเจ้าพบหาหาอืมหาเจอหาอ่าเจ้าอ่านตามเราชื่อนะเจ้า เจ้าเรามาดูว่ามีกี่ขีดนะเด็กๆ一二三四五六七เจ็ดขีดโอเคงั้นเรามาดูขีดที่หนึ่งขีดที่หนึ่งนี้ชื่อว่าเหิง เหิงขีดที่สองชื่อว่าชู่โก 竖钩ขีดที่สามถี ถี ขีดที่สี่หง หง ขีดที่ห้าเสียโก เสียโก ขีดที่เจ็ดเพีย เพีย เออขีดที่หกเราจะพูดผิดขีดที่หกเพีย เพีย ขีดที่เจ็ดชื่อว่าเตียน เตียนเสร็จแล้วทุกคนมาเขียนตามเราชีหนึ่งรอบนะคะโอเคไหมคะเรามาดูอันนี้นะคะอืม มาเลย横竖钩提横撇斜钩撇点โอเค เสร็จยังทุกคน คำนี้ยากนิดหน่อยเราจะสอนอีกหนึ่งรอบนะคะ横竖钩提横斜钩撇点โอเคนะคะอืม คำนี้อ่านว่าเจ้า เจ้าค่อยๆเขียนนะคะเด็กๆไม่ต้องรีบขีดต่อขีดนะคะ โอเคเลิกเรียน下课วันนี้เรียนถึงนี้นะคะเด็กๆเจอกันครั้งหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ再见。